สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทวันนี้นะฮะ ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกมที่เชลซีครับมีโปรแกรมลงเล่นอุ่นเครื่องกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะลงสนามกันในวันอาทิตย์ครับเวลาตีสี่ครึ่งนะครับก็ย้ำนะว่ามีการถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube bg sports นะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะฮะเพราะว่าถ่ายเชลซีนี่ทุกเกมเลยนะฮะแมตช์ล่าสุดก็เป็นเชลซีกับคลับอเมริกานะฮะแมตช์นี้นี่ย้ำนะฮะก็ช่วงเช้าวันอาทิตย์นะฮะตีสี่ครึ่งนะเชลซีกับแมนซิตี้ซึ่งในคลิปนี้นะฮะก็จะพูดถึงความพร้อมทั้งสองทีม line up ที่คาดว่าจะลงสนามนะฮะรวมไปถึงความน่าจะเป็นของเกมเกมนี้นะฮะเดี๋ยวติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้เลยแต่ก่อนอื่นนะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับพิงค์เลมอนโซดาครับกระป๋องสีชมพูครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะใครอยากจะสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอลนะครับหรือว่าอยากสดชื่นในการรับประทานอาหารมื้อกลางวันนะฮะก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับอ่ะไปว่าถึงความพร้อมกันหน่อยฮะแมนซิตี้เนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาอุ่นเครื่องเนี่ยเป๊ป กัวร์ดิโอล่าบอกแล้วว่าเป็นเกมที่อาจจะใช้เรียกความฟิตนะครับแล้วก็นักเตะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนักเตะดาวรุ่งปนๆกับตัวจริงที่ ชุดใหญ่ครับที่เป็นตัวสำรองอย่างพวกคาวินฟิลิปนะฮะมาเตโอโควาซิชออสการ์บ๊อบเจมส์แม็กอาร์ทีอะไรพวกนี้นะฮะก็จะได้ลงสนามแต่ว่านักเตะที่ไม่ได้ไปเล่นยูโรอย่างเออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์แจ็คเกริชพวกนี้ก็จะมีชื่อในทีมด้วยนะฮะก็ถือว่าสภาพทีมของแมนซิตี้เนี่ยก็ดูแล้วค่อนข้างจะ แข็งแกร่งในระดับหนึ่งนะฮะด้วยแผนของเขานะฮะระบบเขาค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะตัวเอเดสันที่มีข่าวกับลีกซาอุก็ยังไม่ย้ายสักทีส่วนตัวอย่างไคลวอลเกอร์จอห์นสโตโลตรีโฟเดนเดอบรอยเบรนาโดซิวาฮูเลียนอาวาเรสพวกนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับฮูเลียนอาวาเรสก็เล่นโอลิมปิกกับทางอาร์เจนตินาส่วนที่เหลือที่เอ่ยมาก่อนนั้นเนี้ยก็ยังอยู่ในช่วงวาเคชั่นพักผ่อนใน หลังจากเสร็จศึกทีมชาติในฟุตบอลยูโรเพราะฉะนั้น line up ที่คาดครับก็แมนซิตี้ประตูเป็นเอเดสันนะครับก็ที่เหลือลิโก้ลูอิสนะฮะมียอสโกกวาดิโอคาวินฟิลิปวิลสันเอสแบรนนะฮะโอไลลี่โควาซิชออสการ์บ๊อบเจมส์แม็กอาร์ทีแจ็คเกริชแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะคือถ้าเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยในในชุดของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าก็น่าจะมีพวกยอสโกกวาดิโอนะฮะมีเออร์ลิงบราวฮาแลนด์นะฮะแล้วก็มีมาเตโอโคซิชเนี่ยที่สอดแทรกมาได้แต่ว่าพวกออสการ์บ๊อบ นะฮะหรือแม้กระทั่งริโกลูอิสพวกนี้ก็เป็นตัวที่พร้อมจะขึ้นมา เป็นตัวสำรองนะฮะเป็นตัวทีเด็ดใน Premier League ให้กับแมนซิตี้ก็ถือว่าไม่ใช่ไม่ใช่เด็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหมือนเกมก่อนหน้านี้นะครับส่วนฝั่งของเชลซีความน่าสนใจคือ ใน Evening Standard รายงานครับว่า คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูมาโลกุสโตแล้วก็เบอร์โดเบเดชิลเนี่ยทางเอนโซมาเรสกาออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าทั้ง สาม คนเนี่ยมีอาการอาการเพียงแค่เป็นเป็นตะคริวเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีอาการหนักหนาอะไรมากมายเพราะฉะนั้นก็น่าจะลงสนามได้แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเราเห็นทิศทางของเอนโซมาเรสกาในเกมถล่มคลับอเมริกามา สามศูนย์ เนี่ยเกมนั้นเนี่ยเริ่มจะไม่ฝืนธรรมชาติแล้วนะครับไม่ได้จับริสเจมกับกุสโตไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางแล้วมันดูเละเทะไปหมดปรากฏว่าก็เหมือนจะเล่นลักษณะ สี่ สอง สาม หนึ่ง อะไรแบบธรรมชาติเดิมๆคือยังไงอ่ะขอให้เป็น back four โดยที่ริสเจมกลับไปอยู่ในที่ที่เก่าเนี่ยผมว่าที่เหลือมันก็ smooth กันไปเองนะฮะก็สปอร์ตโมเนี่ยเขามองว่า น่าจะเป็นแผนในรูปแบบเดิมคือว่าตามตรงฮะเอนโซมาเรสกาก็คงไม่ใช่แผนที่สับปะดนแบบที่โอ้แฟนเชลซีด่าแล้วก็บางทีก็ครึ่งแรกใช้ริสเจมเล่นมิดฟิลด์นะครึ่งหลังก็เปลี่ยนเจมส์ออกอากุสโตลงมานะฮะแต่ครั้งนี้คงไม่ใช่แล้วนะครับก็คาดว่าประตูครับอาจจะเป็นฟิลิปยอร์เกนเซนที่ย้ายมาใหม่จริงก็ลงสำรองไปแล้วแต่คิดว่าครั้งนี้อาจจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงบ้างเกมรับแบ็คขวาเป็นริสเจมแบ็คซ้ายเป็นชิเวลครับเซนเตอร์อาดาราบิโอโยกับโฟฟาน่าน่าจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้กลางก็ลาเวียกับดิวสบิรีฮอลนะครับแนวรุกนะฮะมาดูเอเก้สเตอร์ลิงเอ็นคุนคูแล้วก็หน้าเป้าเป็นมาร์กิว สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแผนไม่ได้ผิดแปลก จากที่เคยทำเมื่อสองเกมก่อนในเกมที่เสมอเร็กแซมกับแพ้เซลติก ผมว่าถ้าจัดชุดนี้ตอนนั้นน่ะกับเซลติกเราสู้ได้สนุกสนานแน่นอนนะฮะอ่ะก็ผมว่าคู่นี้เนี่ยผมเห็นแมนซิตี้นะฮะมีโอกาสได้ดูแมนซิตี้เอ่อก็เป็นอย่างที่เป๊ปบอกจริงครับเป็นบอลที่ เอ่อเน้นเรื่องของความฟิตสภาพร่างกายคือเราอย่าเพิ่งไปมองชื่อชั้นของแมนซิตี้กับการเป็นแชมป์ Premier League ในการอุ่นเครื่องนะครับผมว่าแมนซิตี้เนี่ยไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนักเตะที่ที่อันตรายสุดเท่าที่ผมดูนะคือออสการ์บ๊อบนะออสการ์บ๊อบเนี่ยโอ้โหลากเลื้อยกินตัวดีมากเจมส์แม็กอาที่ปีที่แล้วถูกยืมตัวไปก็ผมว่าถ้าเป็นเลเวลดาวรุ่งถ้าเทียบกับออสการ์บ๊อบนะออสการ์บ๊อบยังดูเหนือกว่าคือออสการ์บ๊อบเนี่ยมันอยู่ระดับเดียวกับพวกลิโก้ลูอิสอะคือเป็นเป็นนักเตะที่สมมติถ้าคลายวอลเกอร์เจ็บ ริโก้ลูอิสพร้อมเล่นได้เลยสมมุติว่าฟิลโฟเดนเจาะไม่ได้ก็ใช้ออสการ์บ๊อบได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ออสการ์บ๊อบเป็นนักเตะที่มีความกระหายแล้วก็เลี้ยงกินตัวได้ดีเจาะ ตามช่องได้ดีนี่ถ้าเราเล่นแผนหลังสามแบบเดิมแล้วก็ริสเจมขยับเข้ามาเล่นเป็นเหมือนมิดฟิลด์อ่ะผมว่าเราโดนพวกตัวอย่างออสการ์บ๊อบเจมส์แม็กอาทีเล่นงานแน่นอนขณะเดียวกันเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในช่วง pre-season ก็ดูเขาค่อนข้างจะตั้งใจพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าแมนซิตี้ชุดนี้ไม่ได้ดูแย่สิบเอ็ดตัวจริงไม่ได้ดูแย่กว่าเกมก่อนๆนะที่แพ้เซลติกหรือแพ้ทีมไหนเนี่ยก็ดูไม่ได้เอ้ยแพ้เอซีมิลานเนี่ยดูไม่ได้แย่ส่วนเชลซีเนี่ยผมก็นั่งพอใจกับการที่ถ้าเป็นแผนอย่างที่สปอร์ตโมว่าผมว่าสู้แมนซิตี้ได้สนุกนะฮะแล้วก็ตัวทีเด็ดผมเชื่อว่าพอเรามีเอ็นคุนคูเนี่ยโอ้เราเห็นเอ็นคุนคูเล่นตั้งแต่ในเกมนัดแรกๆเนี่ยดูเขาค่อนข้างมีวิสัยทัศน์หรือมี vision การเล่นที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมอ่ะถ้าพูดการภาษาบอลคือเล่นแบกเพื่อนอ่ะดูแดกกว่าคนอื่นอ่ะเหมือนโคพาเมอร์ตอนนี้โคพาเมอร์ไม่อยู่ก็เอ็นคุนคูแบกไปส่วนอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เริ่มเห็นแววแล้วก็สื่อชื่นชมเยอะใน The Athletic ไซมอนจอห์นสันก็บอกว่า ฟอร์มดีนั่นก็คือมาร์คกิลผมรู้สึกว่าการไม่มีนิโคลัสแจ็กสันช่วงนี้นะครับเพราะว่าเขาเจ็บข้อเท้าเนี่ยผมว่าการมีมาร์คกิลไม่แย่เลยอีกคนนึงที่หลายคนถามมันเยอะก็คือยอเย่เปโตรวิชนะฮะก็ยังมีอาการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นแนวรุกเนี่ยพอมันไม่ใช่พวกโบรย่าหรือมันไม่ใช่กองหน้าแบบดาวิดวอชิงตันมันเป็นมาร์คกิลที่เป็นเด็กจากลามาเซียเล่นเนี่ยผมว่าเกมนี้จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่พอเขายิงประตูได้แล้วในนัดกับคลับอเมริกาเนี่ยเขาจะมีความมั่นใจที่เหลืออาจจะมีบอลรำคาญอย่างมาดูเอเก้ที่เลี้ยงเยอะไปหน่อยแต่สเตอร์ลิงผมก็สังเกตเห็นถึงความตั้งใจของเขาที่พยายามกลับมารักษามาตรฐานแบบเดิมได้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เหมือนเดิมมากแต่ก็อยู่ในในช่วงแบบทรงๆไม่ได้แย่เกินไปนะฮะก็ยังดีกว่าเอาจริงสเตอร์ลิงก็ยังดูดีกว่ามาดูเอเก้ขณะที่เอ็นคุนคูเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเกมนี้น่าสนใจครับการเล่นของมาโตโควาซิชที่จะเล่นคู่กลางอาจจะเล่นกับทางโอไลลี่หรือบ๊อบเนี่ย แล้วลาเวียเล่นกับดูสบรีฮอลต้องดูครับดูสบรีฮอลเกมแรกๆผมว่ายังดูแบบค่อนข้างจะกลางๆไปในถึงดีครับแต่ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นส่วนลาเวียเนี่ยคนชื่นชมเยอะผมเคยบอกแล้วว่าลาเวียเป็นนักเตะที่มีความสามารถครับไม่งั้นไม่อยู่ในมือเป๊ปกัวเดโอล่าหรอกเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยถ้าในมุมผมนะครับผมว่าแมนซิตี้ไม่ได้จริงจังไม่ได้เข้มข้นกับเกมนี้มากจะมีนักเตะเพียงไม่กี่คนที่กระเฮี้ยนกระหือรืออยากเล่นอย่างออสการ์บ๊อบแล้วก็บ้าพลังอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เหลือผมว่านักเตะแมนซิตี้หลายๆคนดาวรุ่งเนี่ยยังถ้าไม่นับพวกบ๊อบพวกอะไรพวกนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ผมว่า ยังต้องพัฒนาเยอะอาจจะต้องปล่อยยืมตัวไปเบอร์ลี่ไปฟูลแลมอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นผมว่าคู่นี้เนี่ย ความเข้มข้นของแมนซิตี้มีผลต่อสกอร์เลยฮะผมว่านักเตะซิตี้ไม่ได้เต็มข้อมากไม่ได้โฟกัสมากกับต้องชนะในเกมแบบนี้ขณะที่เชลซีเนี่ยมีนักเตะใหม่อย่างมาร์คกิลที่กำลังพยายามจูนกับเพื่อนร่วมทีมพยายามจูนกับเอ็นคุนคูนะผมว่า หนักตรงที่โทซินเนี่ยกับ โฟฟาน่าเนี่ยต้องเจอเออร์ลิงฮาแลนด์ทั้งคู่นะฮะโทซินก็เพิ่งได้อ่าโทซินเจอทีมเก่าด้วยนี่เจอทีมเก่าหลายตัวเลยนะโทซินนี่ก็ใช่นะครับ เอ่อรวมไปถึงราฮีมเซอร์ลิงนี่ก็ใช่ลาเวียนี่ก็ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อ่ะไม่รู้ว่าจะมีแรงกระตุ้นกระเพื่อมมากน้อยขนาดไหนแต่ผมว่าคู่นี้มีโอกาสลงเอยด้วยผลเสมอครับผมว่า หน้าเชลซีก็จัดจ้านครับมาร์คกิลเอ่อเอ็นคุนคูนะครับผมว่าใช้ได้เลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมว่าต่างคนต่างต่างอ่าไม่อยากจะหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บแมนซิตี้ก็ไม่ได้เข้มข้นมากส่วนเชลซีก็กำลังค่อยๆพัฒนาฟอร์มแล้วก็กลับมาเล่นแบบ formation ที่มันดูไม่สับปะรดมากเนี่ยผมว่าเชลซียันซิตี้อยู่ผมว่าคู่นี้จะจบด้วยผลเสมอนะครับอาจจะจบที่ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองสอง ครับผมว่าเชลซีไม่แพ้นะนะฮะถ้าเล่นแผนที่เล่นแบบที่เจอคลับอเมริกาผมว่าไม่แพ้นะครับอ่ะเพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ส่วนใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถส่งเป็น Super Thanks ได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ